นิดหน่อยเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้เราก็จะมาพับดอกไม้ริบบิ้นหรือว่าพับเหรียญโปรยทานกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพับดอกจันทร์ทิวาพรนะคะ ดอกจันทร์ทิวาพรนี้เราจะทำเป็นแบบที่1ก่อนนะคะ ก่อนอื่นค่ะเราก็จะทำการเตรียมริบบิ้นนะคะ หรือว่าเราจะทำเกสรแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมริบบิ้นนะคะ เป็นคู่นะคะ จะเป็นริบบิ้นเนื้อทรายกับกากเพชรใสนะคะ สีไหนก็ได้ค่ะ ความยาวอยู่ที่35 เซนนะคะ เราจะจับเป็นคู่แบบนี้นะคะ ทั้งหมด8คู่ค่ะ แล้วเราก็จับริบบิ้นคว่ำลงแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ สอดใต้เส้นสีขาวตรงนี้นะคะ สอดลอดผ่าน3เส้นค่ะ สอดเข้าไปลึกๆเลยนะคะ ดูอีกครั้งนะคะ นี่จับเป็นคู่มาแบบนี้นะคะ คว่ำลงแบบนี้ค่ะ เราก็พลิกฝั่งที่เป็นริบบิ้นสีขาวขึ้นมาด้านบนนะคะ สอดเข้าไปให้ครบทั้งหมด8คู่นะคะ เพื่อนๆเราก็ค่อยๆสอดไปให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อเราสอดจนครบทั้งหมด8เส้นนะคะ เราก็จะได้ดังนี้นะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะมาทำเกสรนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะจับริบบิ้นเป็นคู่นะคะ ค่อยๆจับค่ะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้แบบนี้นะคะ บิดค่ะ บิด1ครั้ง บิด2ครั้ง ม้วนค่ะ เราจะเรียกว่าม้วนดีกว่าเนาะ จะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ ม้วนให้ได้2รอบ จากนั้นเราก็ใช้หัวแม่มือข้างซ้ายของเรานี่นะคะ กดไว้เบาๆค่ะ จากนั้นก็จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดกลับมาหาตัวเราค่ะ จากนั้นเราก็ข้ามนะคะ ข้ามช่องที่เราจะสอดไป1ช่องนะคะ เราจะไปสอดในช่องที่2นะคะ ช่องนี้เราก็ข้ามไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึงเบาๆลงมาแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเส้นที่2นะคะ เส้นที่2นี้เราจะทำเหมือนกันเลยนะคะ ม้วนไป2รอบนะคะ แล้วก็กดริบบิ้นไว้นะคะ นี่กดเบาๆค่ะ ให้เขาอยู่ทรงนะคะ แล้วก็ให้เราสอดง่ายๆ จากนั้นเราก็สอดนะคะ เอาปลายริบบิ้นนี้นะคะ บิดกลับมาหาตัวเรา จากนั้นเราก็สอดในช่องถัดไปเลยนะคะ สำหรับเกสรด้านในตรงนี้นะคะ เทคนิคของเรานะคะ เราจะไม่ดึงแน่นนะคะ เราจะดึงพอหลวมๆก็พอนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำให้ครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ สำหรับลายนี้นะคะ หรือว่าแบบที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นแบบที่1ค่ะ แบบที่1นี้เราจะทำกลีบสามารถสลับกลีบสีเขียวเข้าไปได้ด้วยนะคะสำหรับกลีบนอกเนาะ ใครที่ชอบใส่กลีบสีเขียวนะคะ เราก็สามารถใส่กลีบสีเขียวได้เช่นกันนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ หรือว่าคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำแบบที่1นะคะ แบบง่ายกันก่อนนะคะ เวลาที่เราดึงนะคะ เพื่อนๆเราก็ ประคองกลีบไว้ด้วยนะคะ กดกลีบไว้นิดนึงค่ะ เมื่อเราม้วนแบบนี้เนาะ แล้วก็กดกลีบไว้ จากนั้นเราค่อยสอดนะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ กลีบของเขาจะอยู่ด้านในนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ค่อยๆจัดกลีบนะคะ ให้เท่าๆกัน ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับมาดู นะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ซึ่งเราจะสอดลอดผ่าน3เส้นนะคะ แล้วก็สอดจากด้านหลังแบบนี้นะคะ สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วเราก็จะสอดแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ เมื่อเราสอดจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราจะมาเริ่มทำกลีบนะคะ กลีบนี้เพื่อนๆจะสังเกตดูนะคะ ว่าเราจะเป็นคู่ใช่ไหมคะ แต่ว่านะคะ เราจะพับทีละเส้นค่ะทุกคน เราจะพับเส้นที่อยู่ด้านในก็คือเส้นที่เป็นกากเพชรนะคะก่อน บิดไปด้านหน้า1ครั้งนะคะ จากนั้นค่ะ โค้งปลายริบบิ้นกลับมานะคะ ข้ามนะคะ ข้ามไปเส้นที่3ก็ว่าได้นะคะ แล้วก็จะสอดลงมาแบบนี้นะคะ นับไปเลยค่ะ เส้นที่3คือเป็นเส้นที่เราจะสอดนะคะ ส่วนริบบิ้นสีขาวคือคู่เดิมของเราเนี่ยนะคะ เราก็จะม้วนค่ะ เส้นสีขาวนี่คือเป็นริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ เราจะม้วน2รอบ จากนั้นเราก็สอดลงใน ช่องเดิมนะคะ สอดในช่องเดียวกันเลยนะคะ กับกากเพชรที่เราทำไปเส้นแรกนะคะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ คือจะเป็นชั้นที่1แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ คู่ที่2นะคะ ทำเหมือนกันค่ะ บิดไปแบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ต้องม้วนนะคะ บิดไปจากนั้นเราก็สอดมาเลยค่ะ สอดช่องถัดไป นะคะนี่ แล้วก็เส้นที่2นี้ก็ม้วนค่ะ เส้นแรกเราจะบิด แต่ว่าเส้นที่2เราจะม้วนนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึงแบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปอีกนะคะ บิดไปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องดึงแน่น บิดกลับมาหาตัวเรานะคะ สอดในช่องถัดไปเลยนะคะ ม้วน2รอบก่อนนะคะ จับกลีบเบาๆค่ะ กดกลีบไปด้วยเวลาที่เราดึงนะคะ กดเบาๆ พอให้เขาอยู่ทรงก็พอนะคะ ค่อยๆสอดไปให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ กลีบนี้นะคะ หรือว่าลายนี้เป็นลายใหม่เลยนะคะ เป็นลายที่ใหม่ล่าสุดเลยค่ะทุกคน เรายังไม่ได้พับจากที่ไหนหรือว่ายังไม่ได้สอนจากที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ วันนี้เรานำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ จะเป็นดอกจันทิวาพรนะคะ จะเป็นแบบที่1นะคะ ทั้งหมดน่าจะมีอยู่2แบบนะคะ วันนี้เราจะทำแบบที่1ไปก่อนนะคะ แบบง่ายเลย แบบที่1นี้เราจะทำกลีบนอกแค่ชั้นเดียวนะคะ การสลับสีริบบิ้นนะคะ อันนี้เราลืมบอกไปเนาะ การสลับสีริบบิ้นนี้นะคะ เราสามารถสลับสีได้ทั้ง2แบบเลยนะคะ นี่คือแบบที่1ค่ะ แบบแรกที่เราสลับสีริบบิ้นนะคะ สามารถสลับสีได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพับกลีบสีเขียวนะคะ หรือว่าการทำกลีบด้านในนะคะ นี่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสลับสีจากด้านนอกหรือจากด้านในนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราพับออกมานะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันค่ะ เส้นสุดท้ายนี่จะอยู่ด้านในนะคะ ม้วนแล้วก็ปลดเบาๆค่ะ ปลดไว้ให้อยู่ทรงก็พอ แล้วก็สอดลงไปเลยนะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะดึงให้กระชับหรือว่าดึงกลีบให้เท่าๆกันนั่นเองนะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เมื่อเราจัดกลีบให้เท่าๆกันแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะพับกลีบนอกแบบง่ายเลยนะคะปัดริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้เป็นคู่ จากนั้นเราก็จับริบบิ้นตรงนี้นะคะ บิดไปด้านหลังแล้วก็บิดกลับมาหาตัวเราอีกหนึ่งครั้งนะคะ รวมแล้วเราจะบิดทั้งหมด2รอบนะคะ จากนั้นเราก็สอดนะคะ สอดในเส้นถัดไปนะคะ ข้ามริบบิ้นไปไว้1เส้นก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึงเบาๆลงมาแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำเส้นถัดไปนะคะ เราก็จะจับริบบิ้นปัดขึ้นด้านบนก่อนนะคะ เส้นนี้ปัดขึ้น แล้วก็เส้นที่เราปัดขึ้นรอบแรกนะคะ เราก็นำมาพับค่ะ บิดไปด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นกลับมานะคะ จากนั้นเราก็สอดค่ะ ใช้นำร่องนะคะ ในการช่วยสอดจะสอดง่ายค่ะ ดึงเบาๆก่อนนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ ก่อนที่จะสอดเราก็ปัดริบบิ้นขึ้นไปด้านบนก่อนหนึ่งครั้งนะคะ ก็ยังเป็นกลีบที่ทำง่ายเหมือนเดิมนะคะ กลีบนี้ก็ยังทำง่ายนะคะ ก่อนที่เราจะสอดเราก็ปัดขึ้นด้านบนด้วยนะคะ เวลาบิดนะคะ เราก็บิดริบบิ้นเบาๆค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำให้ครบทั้งหมด8เส้นกันก่อนเลย เส้นสุดท้ายนะคะ ถ้าเราพับยากเนาะ เราก็จะคลายริบบิ้นออกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็บิดริบบิ้นไปแบบนี้ บิดไปค่ะ จากนั้นก็บิดปลายริบบิ้นกลับมา แล้วก็เอามาสอดด้านนอกนะคะ สอดจากข้างนอกออกมาค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดกลีบค่ะ กลีบตรงไหนที่ยังไม่เท่ากันนะคะ เพื่อนๆเราก็ไปจัดกลีบให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นการตัดริบบิ้นนะคะ หรือว่าเป็นการเก็บริบบิ้นนั่นเองเนาะ เก็บริบบิ้นนี้เราจะเก็บริบบิ้นจากด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปตัดให้เหลือความยาวอยู่ที่ประมาณ2เซนครึ่งค่ะ ตัดให้ครบทั้งหมดแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นจากด้านหลังนะคะ สอดไปให้ครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ สอดเข้าไปลึกๆเลยนะคะ แล้วก็ดันกลีบเข้าไปด้วยนะคะ ดันปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตัดสั้นมากนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับดอกจันทร์ทิวาพรแบบที่1นะคะ